ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่แรงงานไทยกำลังขาดแคลนอย่างหนัก และนี่อาจจะเป็นปีสุดท้ายของเจน babyboom เพราะว่าพวกเขากำลังจะเกษียณหมดแล้ว อ้างอิงจากข้อมูลของศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับ มีอาชีพมากมายที่ต้องใช้บริการ immigrants หรือว่าชาวต่างชาติเข้ามาช่วยมากขึ้น และนี่คือ ห้า กลุ่มแรงงานใน ห้า กลุ่มอุตสาหกรรมที่กำลังขาดแคลนแรงงานมากขึ้นเรื่อยๆ ในประเทศไทย อันดับ หนึ่ง อุตสาหกรรมภาคการเกษตร ขาดแคลนคน สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะด้วยความร้อน ความเหนื่อยล้า และผลตอบแทนที่ค่อนข้างต่ำ แรงงานไทยในภาคการเกษตร จึงมักจะนิยมไปทำงานในประเทศที่เจริญแล้ว และจ่ายค่าตอบแทนได้สูงกว่าบ้านเรา รวมถึงอากาศก็ดีกว่า อย่างอิสราเอลหรือว่าเกาหลีใต้นะครับ จะเห็นได้ว่าภาคการเกษตรตอนนี้กำลังขาดแคลนคน ลูกหลานก็เริ่มที่จะไม่ประกอบอาชีพเหมือนรุ่นบรรพบุรุษอีกต่อไป อันดับ สอง อุตสาหกรรมค้าปลีกและขนส่ง ขาดแคลนคน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คนในอุตสาหกรรมนี้มักจะอยู่ไม่นานครับ เป็นเรื่องแปลก และมักจะมีการเคลื่อนย้ายทั้งภายในและภายนอกกันค่อนข้างถี่ ทำยังไงให้คนเข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ให้เพียงพอ นี่ยังคงเป็นคำถามที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้แต่ปีนี้ก็ยังขาดแคลนคนค่อนข้างจะเยอะทีเดียว อันดับ สาม ภาคการผลิต ภาคนี้ขาดแคลนคน สิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่าเข้าใจว่า เอ ไอ และ robot หรือว่า Automation จะทำแทนคนได้ทั้งหมดนะครับ จริงๆแล้วในบ้านเรายังต้องการแรงงานอีกมาก ทั้งคนที่จะมาคุมเครื่องจักร แล้วก็มาบังคับใช้ เอ ไอ เหล่านั้น แต่ว่าตอนนี้ภาคนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าเริ่มมีแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาทดแทน เพราะว่าแรงงานไทยขาดแคลนจริงๆ อันดับ สี่ โรงแรม ร้านอาหาร และภาคบริการขาดแคลนคน เก้าเปอร์เซ็นต์ คงไม่ต้องอธิบายกันให้มากมายนะครับ ตอนนี้เราไปที่ร้านอาหารไหน ถ้าไม่ได้หรูหรามากมาย เราก็มักจะได้ยินแต่คนที่พูดภาษาไทยไม่ชัด จนเราต้องถามกลับไปว่า ฮะ อะไรนะ เต็มไปหมดแล้วครับ ใช่แล้วครับ คนไทยใครว่าชอบงานบริการ ตอนนี้คนไทยที่ทำงานในภาคบริการก็เริ่มลดน้อยลง คนไม่พอครับ อันดับ ห้า ภาคการก่อสร้างขาดแคลนคน หกเปอร์เซ็นต์ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งภาคอุตสาหกรรมที่น่าปวดหัวที่สุดนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่ามีแต่แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้ผู้รับเหมาที่ทำงานได้เนียบๆ หายากขึ้นทุกวันจริงๆ และหลายคนก็บอกว่าประเทศเรายังมีการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานอีกมากมาย ยังมี infrastructure ที่ต้องก่อสร้างขึ้นหลังจากนี้อีกเยอะ แต่กลับขาดแคลนแรงงานที่จะมาช่วยก่อสร้าง ทำให้ณตอนนี้นี่กลับเป็นปัญหาใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนนะครับว่าคำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้น คนไทยเลือกงานเกินไปหรือเปล่า คำตอบก็คือส่วนหนึ่งอาจจะเป็นแบบนั้น ไม่มีใครอยากทำงานเหนื่อยๆที่ถูกใช้แรงงาน และก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำที่ไม่ตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตอีกต่อไป รวมไปถึงต้องยอมรับครับว่าประชากรการเกิดของไทย มีอัตราที่ลดน้อยลงเรื่อยๆ อย่างปีที่ผ่านมาเกิดน้อยกว่าตายถึง สามหมื่นเจ็ดพัน คน นั่นหมายความว่าหลังจากนี้เราจะมีแรงงานวัยหนุ่มสาวน้อยลงเรื่อยๆ อ้อ ลืมบอกไป ตอนนี้คนเจน babyboom หรือว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เรา คนที่เกิดในช่วงปีคศ หนึ่งเก้าสี่หก ถึง หนึ่งเก้า หกสี่ หรือคนที่อายุประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี คนที่เกิดหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่พวกเขาทำงานกันแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เขาจะเกษียณกันเกือบหมดแล้ว เว้นแต่ว่าบางบริษัทที่มีการเลื่อนวัยเกษียณออกไปเป็น หกสิบสอง ปี หรือ หกสิบห้า ปี ถ้ายังอยู่ที่ หกสิบ โดยเฉพาะข้าราชการปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายของ babyboom ส่วนใหญ่แล้วครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่รัฐบาลต้องหาทางออกนะครับว่าเราจะเพิ่มจำนวนหรือเพิ่มปริมาณของวัยแรงงานได้จากไหน ต้อง import ไหมให้สัญชาติคนต่างด้าวหรือไม่ หรือพยายามสนับสนุนให้คนไทยปั๊มลูกกันออกมาเยอะๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าเด็กเหล่านั้นจะโตทันหรือเปล่านะครับ